วิธีการปล่อยเสน่ห์ที่ใครๆก็อยากได้คุณ กฎของการทวีคูณความอยากได้ครับ ถ้าจะเร่งความอยากได้ของคน จงจำไว้ว่าให้จับจังหวะความสนุกของบทสนทนาครับ ถ้าช่วงไหนพีคครับ ให้รีบจบบทสนทนาครับ หรือถ้าเป็นในกรณีของแฟนเก่าโทรมา ให้คุณเป็นฝ่ายจบบทสนทนา จงจำไว้ว่าถ้าคุณคุยจนถึงจุดพีคแล้วมันกำลังสนุกนะครับกำลังหัวเราะสนุกสนานเฮฮาไอ reward system มันกำลังทำงานแบบกำลังพีคเลยครับกำลังหลั่งสารเคมีความสุขครับ เวลาคุณขอตัวออกมาเนี่ยสมองจะจดจำครับ ว่าคุยกับคุณเนี่ยมันมีแต่ความสุข ใจความสำคัญของเทคนิคนี้คุณจงจำไว้ว่า คนจะยิ่งโหยหาคุณ จะยิ่งอยากได้คุณ ถ้าคุณทำให้สมองเนี่ยไปเชื่อมใบหน้าของคุณไว้กับความสนุกสนาน happy เวลาเขามีกิจกรรมวันเกิดอะไรต่างๆพวกนี้เขาจะอยากชวนคุณเป็นคนแรก เวลาที่เขาได้เลื่อนขั้นเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งเขาอยากจะเล่าคุณเป็นคนแรก เวลาที่เขาอยากโทรหาใครสักคนหนึ่งเขาจะโทรหาคุณเป็นคนแรก เวลาเขาอยากแชทกับใครสักคนหนึ่งเขาจะอยากแชทกับคุณเป็นคนแรก ถ้าคุณทำให้ระบบ reward system ในสมองของเขาเนี่ยจดจำว่าคุยกับคุณแล้วมันสนุก คุณอยากมีเสน่ห์มากขึ้นถึง 10 เท่า ครูคมเคยสอนไว้ในอีบุ๊ก6เล่มครับ เล่มที่ 1 อีบุ๊ก100 ประโยคของคนมีเสน่ห์มูลค่า 1,990 บาท เล่มที่ 2 100 วิธีอ่านใจแฟน มูลค่า 1,990 เล่มที่ 3 100 โพสต์ของคนมีเสน่ห์มูลค่า 1,990 บาท เล่มที่ 4 อีบุ๊ก100 คำชมของคนฉลาด มูลค่า 1,990 บาท เล่มที่ 5 อีบุ๊ก100 checklist ของคนมีเสน่ห์มูลค่า 1,990 บาท เล่มที่ 6 อีบุ๊ก100 ประโยคพูดให้ตัวเองดูมีค่า มูลค่า 1,990 บาท อีบุ๊กทั้ง 6 ชุดนี้เนี่ยราคารวมทั้งหมด 11,940 บาท แต่ถ้าใคร CF โดยเฉพาะคนที่ดูคลิปนี้ครูคมให้โปรพิเศษอยู่ที่ 299 บาท ซึ่งไม่เคยจัดโปรแบบนี้ที่ไหนมาก่อน และสิทธิพิเศษเฉพาะ 5 ท่านแรกเท่านั้น ถ้าคุณเรียนตอนนี้คุณก็มีเสน่ห์ตอนนี้ แต่ถ้าคุณบริหารเสน่ห์ไม่เป็นคุณก็ต้องวิ่งไล่ตามความรักไปตลอดทั้งชีวิตครับ